ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนปิยมหาราชาลัย จังหวัดนครพนม โดยห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยผ่านคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้เปิดหลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ต่อมาได้เปิดหลักสูตรห้องเรียนสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สู่ความเป็นเลิศ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และได้เปิดหลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งได้รับอนุญาตจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม และเกิดจากความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อเป็นฐานการขยายและพัฒนานักเรียน ผู้ที่มีความสามารถทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผู้ให้ความเห็นชอบในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ การบริหารจัดออกเป็น หก กลุ่มงาน ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานบริหารทั่วไป สอง กลุ่มนโยบายและแผน สาม กลุ่มบริหารงบประมาณ สี่ กลุ่มบริหารวิชาการ ห้า กลุ่มบริหารงานบุคคล และ หก กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน โดยห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม อยู่ภายใต้กลุ่มบริหารวิชาการ โดยการดูแลของสองกลุ่มสาระการเรียนรู้ คือ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี และกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โดยแบ่งการบริหารงบประมาณออกเป็นสองระดับ คือ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กระบวนการการวางแผนการดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ ได้ศึกษายุทธศาสตร์ของสพท เน้นตามนโยบายกลยุทธ์ของโรงเรียน รวมถึงมาตรฐานคุณภาพการศึกษา และมีการประชุมเพื่อจัดทำแผนงานโครงการ โดยการจัดทำแผนงานโครงการที่มีความจำเป็น และความสำคัญจะได้รับการปรับปรุงและใช้ในโครงการอย่างต่อเนื่อง ถ้าเกิดไม่มีความจำเป็นจะไม่ดำเนินการต่อ รวมถึงการจัดทำหลักสูตรโดยหลักสูตรที่จัดทำขึ้นจะใช้ตลอดระยะเวลา สาม ปี และประเมินหลักสูตรโดยครูผู้สอน ผู้เรียน และผู้ปกครอง เพื่อนำผลการประเมินไปปรับปรุงต่อไป การบริหารงบประมาณในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมเสริมหลักสูตรได้มีการแบ่งเงินบำรุงการศึกษาเป็นดังนี้ ร้อยละ หกสิบ ใช้ในด้านการจัดการเรียนการสอน ร้อยละ สามสิบ ใช้ในด้านการจัดการสาธารณูปโภค วัสดุ ครุภัณฑ์ และร้อยละ สิบ เป็นเงินสำรองจ่าย ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนปิยมหาราชาลัย ถูกจัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์โครงการดังนี้
เพื่อส่งเสริมนักเรียนในโครงการให้มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาตนเอง ทั้งในด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม รวมถึงนักเรียนสามารถปรับตัวให้เข้ากับสังคม และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปได้ ข้อ สอง เพื่อส่งเสริมนักเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ ได้มีโอกาสได้เพิ่มพูนความรู้ ความสามารถทางด้านการทำโครงงาน ซึ่งจะนำไปใช้ในการเป็นพื้นฐานของการทำวิจัย หรือการเป็นนักวิจัยในอนาคต และวัตถุประสงค์สำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนนั้นได้แสดงผลงานทางวิชาการของตนเอง ได้มีการประกวดแข่งขัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ของตนเอง ผ่านการประชุมวิชาการค่ะ และวัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์นั้น มีโอกาสได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมที่ทันสมัย เพื่อที่จะนำประสบการณ์เหล่านั้นจากการทัศนศึกษามาใช้เพิ่มพูนความรู้ ใช้เป็นประสบการณ์ที่จะต่อยอดพัฒนาตนเองต่อไปค่ะ
หลักสูตรสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นแบ่งออกเป็น สอง หลักสูตรคือ หนึ่ง หลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม หรือห้องเรียน เอส ซี มีจำนวน สอง ห้องเรียน โดยมีนักเรียน สามสิบหก คนต่อห้องเรียน โดยมีหลักสูตรดังนี้ รายวิชาพื้นฐาน หกสิบหก หน่วยกิต ตลอด สาม ปี รายวิชาเพิ่มเติม สามสิบสาม หน่วยกิต ตลอด สาม ปี มุ่งเน้นเสริมทักษะทางวิทยาศาสตร์ ทักษะทางคณิตศาสตร์และการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สอง ห้องเรียนพิเศษสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสู่ความเป็นเลิศ หรือห้องเรียน SC-ICT จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน นักเรียน สามสิบหก คน โดยมีหลักสูตรดังนี้ รายวิชาพื้นฐาน หกสิบหก หน่วยกิตตลอด สาม ปี รายวิชาเพิ่มเติม สามสิบสาม หน่วยกิตตลอด สาม ปี มุ่งเน้นเสริมทักษะปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ การคิดอย่างเป็นระบบ ทักษะคณิตศาสตร์ และการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ความโดดเด่นของโครงการ ส่งเสริมระบบอินเทอร์เน็ตและคอมพิวเตอร์สำหรับการสืบค้นข้อมูลให้กับนักเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนศึกษาปัญหา วางแผน และแก้ไขปัญหาผ่านการใช้ความรู้ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือผ่านโครงการวิทยาศาสตร์ และส่งเสริมภาวะผู้นำ กล้าคิด และกล้าแสดงออก หลักสูตรสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แบ่งออกเป็น สอง หลักสูตรคือ หนึ่ง โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม หรือห้องเรียน เอส ซี จำนวนหนึ่งห้องเรียนมีนักเรียน สามสิบ คน โดยมีหลักสูตรดังนี้ รายวิชาพื้นฐานจำนวน สี่สิบเอ็ด หน่วยกิตตลอด สาม ปี รายวิชาเพิ่มเติมจำนวน หกสิบห้า หน่วยกิตตลอด สาม ปี มุ่งเน้นเสริมทักษะเทคนิคปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ระเบียบวิธีวิจัย โครงงาน เทคนิคการนำเสนอและการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สอง โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สู่ความเป็นเลิศ หรือห้องเรียน SCG จำนวนหนึ่งห้องเรียน มีนักเรียน สามสิบหก คน โดยมีหลักสูตรดังนี้ รายวิชาพื้นฐานจำนวน สี่สิบเอ็ด หน่วยกิตตลอด สาม ปี รายวิชาเพิ่มเติมจำนวน หกสิบห้า หน่วยกิตตลอด สาม ปี โดยมุ่งเน้นเสริมทักษะเทคนิคปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ระเบียบวิธีวิจัยโครงงาน เทคนิคการนำเสนอ และการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ความโดดเด่นของโครงการ ส่งเสริมให้ผู้เรียนศึกษาปัญหา วางแผน และแก้ไขปัญหาผ่านการใช้ความรู้ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ส่งเสริมภาวะผู้นำ กล้าคิด และกล้าแสดงออก โดยนักเรียนทั้งสองระดับ ได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ ค่าย First Step to be Genius สานสัมพันธ์รับน้องใหม่ เอส ซี ค่าย เอส ซี Robot Camp ค่ายวิทยาศาสตร์สัญจร ค่ายพัฒนาทักษะทางเทคโนโลยี ค่ายคณิตศาสตร์ จี เอส พี และ GeoGebra ค่ายพัฒนาทักษะสู่ความเป็นนักวิจัย ปฐมนิเทศนักเรียนร่วมกับโรงเรียนเครือข่าย ค่ายพัฒนาทักษะทางเทคโนโลยี ค่ายพัฒนาวิชาการ การแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ ฝึกทักษะการใช้อุปกรณ์ปฏิบัติการเคมีชีวะฟิสิกส์ ค่ายนำเสนอโครงงานของนักเรียนร่วมกับโรงเรียนเครือข่าย และการเตรียมความพร้อมเพื่อสอบเก้าวิชาสามัญ การวัดและประเมินผลของนักเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ โดยครูผู้สอนเป็นผู้กำหนดรูปแบบการประเมิน รวมถึงการจัดการเรียนรู้ในแต่ละรายวิชา โดยประเมินนักเรียนทั้งสามด้านได้แก่ พุทธิพิสัย ทักษะพิสัย และจิตพิสัย และต้องผ่านไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบของคะแนนทั้งหมด ถ้านักเรียนไม่ผ่านการประเมินสามารถเรียนซ่อมเสริมได้ และเวลาเรียนของผู้เรียนต้องมีเวลาเรียนไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของเวลาเรียนทั้งหมด ถึงจะมีสิทธิสอบกลางภาคเรียนและปลายภาคเรียน การประเมินและพัฒนากิจกรรมตามแผนพัฒนาโดยแบ่งออกเป็น สาม การประเมินดังนี้ หนึ่ง การจัดทำแผนงานหรือโครงการ ประเมินจากการรวบรวมข้อมูลในการจัดทำแผนพัฒนา และการศึกษาความเป็นไปได้ของการบรรลุเป้าหมาย โดยใช้เทคนิคการวิเคราะห์ สวอต สอง การนำแผนงานหรือโครงการสู่การปฏิบัติ ประเมินจากความสอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาตลอด สาม ปี ความสอดคล้องของงบประมาณกับแผนงาน หลักฐานการเบิกจ่ายถูกต้อง และร้อยละของโครงการที่ถูกนำไปปฏิบัติ สาม ผลการดำเนินงาน แผนงานหรือโครงการ ประเมินจากสัดส่วนตัวชี้วัดที่บรรลุเป้าหมาย แผนงานหรือโครงการ และระดับความพึงพอใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนปิยมหาราชาลัย จะเดินหน้าต่อไปไม่ได้ ถ้าขาดความร่วมแรงร่วมใจของคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากร รวมถึงผู้ปกครองของนักเรียนทุกคน ที่ให้การสนับสนุนตลอดมา และที่สำคัญ นักเรียนมุ่งมั่นพัฒนาตนเอง เพื่อที่จะพัฒนาสังคมที่ดีต่อไป ขอขอบคุณค่ะ